ปริศนาคลื่นวิทยุลึกลับ FRB สัญญาณจากจักรวาลอ้อคืออะไรกันแน่ Fast Radio Bursts เป็นคลื่นวิทยุเกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา ประมาณไม่กี่มิลลิวินาทีเท่านั้น แต่พลังงานที่ปล่อยออกมานั้นมหาศาล เทียบเท่ากับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมาในหลายวัน นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกครั้งแรกในปี 2007 และตั้งแต่นั้นมาก็มีการตรวจพบไปอีกมากมาย แต่ที่มาของมันยังคงเป็นปริศนา แหล่งกำเนิดของ FRB อยู่ที่ไหน นี่คือคำถามที่นักดาราศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาคำตอบ มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบาย เช่นดาวนิวตรอนที่มีสนามแม่เหล็กแรงสูง หรือแม้แต่เทคโนโลยีจากอารยธรรมต่างดาวอย่างไรก็ตาม ยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบาย FRB ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ FRB ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ท้าทายที่สุดในวงการดาราศาสตร์ อไปแบบไม่เป็นวัฏจักรและแบบเป็นวัฏจักรบางชนิดเกิดขึ้นแบบสุ่ม ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ไฟบางชนิดกลับเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรซ้ำๆทุกๆ 2-3 วันหรือหลายสัปดาห์การค้นพบแบบเป็นวัฏจักรช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาได้อย่างละเอียดมากขึ้น และอาจนำไปสู่การไขปริศนาแหล่งกำเนิดของมันได้ เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจจับออบนักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์วิทยุขนาดใหญ่ทั่วโลกในการตรวจจับ FRB เช่นไครในแคนาดาและสแนปในออสเตรเลีย กล้องโทรทรรศน์เหล่านี้สามารถตรวจจับคลื่นวิทยุที่อ่อนแอจากห้วงอวกาศได้ และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษา FRB ได้อย่างละเอียดมากขึ้น อนาคตของการศึกษา FRB การศึกษา FRB ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น และความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เราอาจไขปริศนา FRB ได้ในอนาคต การค้นพบนี้นำไปสู่ความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับจักรวาล และอาจเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมนอกก็เป็นได้